สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องของที่จะมาให้เรา pre-order กันใหม่ครับ ที่ต้อง pre กันในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะฮะ มีทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ สี่กล่องด้วยกันก็คือ Battleforge ของ Custodes Orc Combat Patrol ของ Custodes กับ Orc ผม สี่ กล่อง ส่วนนอกจากนี้ก็ยังมี Codex ทั้งสองทัพนี้รวมถึงลูกเต๋าด้วยนะฮะ ก็ pre ได้ที่ร้าน Warhammer ใกล้บ้านท่าน แล้วเราจะมาคุยอะไรกันวันนี้ คุยเรื่องของกล่องพวกนี้ครับ ว่ากล่องไหนน่าจัดบ้าง ก็ขอเริ่มกันเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาครับ เป็นกล่องแรกครับ Custodes Battleforge ครับผม มาโคตรบ่อยเลย ปีก่อนมี Watcher of the Gate เนาะ ปีก่อนนู่น สองพันยี่สิบสอง เออ ของ สองพันยี่สิบสอง Watcher of the Gate ครับ อันนั้นจบไปแล้ว หาโคตรยากเลยครับ อันนี้มาใหม่ครับ กล่อง ชื่อว่า Auric Champion ถ้าจำชื่อไม่ผิด มีอะไรให้มาบ้าง ให้ Jetbike มา หก คันครับ Allarus Custodian ก็คือ Terminator ครับ หก ตัว Warden ห้า ตัว และ Shield Captain หนึ่ง ตัวครับผม ดียังไง อันดับแรกเลย Shield Captain เป็นโมใหม่ครับ ไอตัวนี้เนี่ยผมเอายื่นไว้ใกล้เนี่ย คือ Shield Captain มันเก่งอยู่แล้วแหละ แล้วคราวนี้มันโมใหม่ก็สวยขึ้น ใครอยากได้ก็ควรจัดนะฮะ เพราะมันจะมา Battleforge ก่อนค่อยมีกล่องแยกซึ่งอีกนาน ขั้นต่อไปครับบอกเลยว่ากล่องนี้เหมาะคนที่ต้องการหาอาราลัสครับผม ให้มาหกตัว หกตัวก็เล่นได้สักหลายแบบนะ เล่นเป็น สามสาม ก็ได้ เล่นเป็น สองสองสอง ก็ได้ครับผมวันนี้ แล้วแต่ชอบเลย อาราลัสมันเป็นตัวที่เรียกว่า Deep Strike และป่วนดี สองตัวก็แต้มไม่แพ้มาก หนึ่งร้อยสามสิบ แต้มในแต้มเก่านะฮะ Warden ห้าตัวของดี เพราะว่า Custodes เนี่ย Warden ใช้เยอะอยู่แล้ว เอาไว้เป็นแนวยืนขวางยิงง่ายๆเลย แต่ไม่มี Custodian Guard นะกล่องนี้ คือต้องบอกว่า Custodes เนี่ย ให้ Custodian Guard มาเยอะมากตั้งแต่ตอน Battleforge กล่องนู่น Combat Patrol กล่องเก่า ไหนยังจะมีเรื่องของ Boarding Patrol ก็ Custodian Guard โคตรเยอะเลยครับตอนนั้นเนี่ยเขามองว่า เฮ้ย คนก็จะมี Custodian Guard เยอะแล้วเนี่ย เอาเป็นพวก Warden กับ Allarus น่าจะดีกว่า ก็ make sense ยกเว้นอย่างเดียวคือ พี่จะให้ Jetbike มันทำไมเยอะแยะวะหกคัน ให้มันตั้งแต่กล่อง Watcher of the Gate ให้มันตั้งแต่กล่องของอะไรนะ Combat Patrol กล่อง คือแบบ มอเตอร์ไซค์ไม่มีใครใช้อ่ะ แต่ไม่แน่ Codex มาจะมีอะไรให้ใช้ได้ ซึ่งก็อย่าหวังมาก Codex เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปถัดไปเนี่ยผมมีเล่าเลย เห็นมาแล้ว ทราจัน โดนยับ เดี๋ยวคลิปต่อไปว่ากัน อ่ะ คลิปนี้เอาเรื่องนี้ก่อน เนี่ยครับ Battleforge ของ Custodes น่าซื้อไหมคำถาม น่าซื้อ มือใหม่ควรซื้อ มือเก่าก็ซื้อได้ มอไซค์ไม่ต้องซีเรียสมาก เอาแค่ว่าไอตัวส่วนของกัปตันเนี่ย ตีว่าพันหนึ่งแล้วกันนะ กลมๆ Warden ห้าตัว สองพัน สามพันแหละ Terminator หกตัว บวกไปอีก สามพัน หกพัน ก็คุ้มอยู่นะ ไบค์ก็ทำแถมมาเผื่อได้ใช้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากได้ shield กัปตันไงต้องซื้อครับกล่องนี้ ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ย shield กัปตันไม่อยากได้ ตัวของ Warden อยากได้อยู่แต่มันไม่อยากได้ไบค์ Terminator ครบแล้ว ไปดูกล่องต่อไปครับ กล่องต่อไปผมแนะนำว่าควรซื้อมาก ผมว่ากล่องนี้เป็น Combat Patrol ที่ดูคุ้มกว่า Battle Forge อีก ให้อะไรมาบ้าง Blade Champion คุณเห็นไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย Blade Champion อ่ะทำไมนิ้วผมไม่ชี้ นี่ Blade Champion ตัวนี้ คือมันไม่เคยอยู่ในกล่องรวมเลยหาโคตรยาก Blade Champion เนี่ย Watcher of the Gate ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า แต่ว่า Custodes ถ้ามี Blade Champion เก่งมากทำไม มัน reroll charge roll ได้ ซึ่งมันจะอยู่กับ Warden หรือมันจะอยู่กับอารารัตมัน reroll charge roll ปุ๊บ วิ่งใส่นี่แตกนะครับ Blade Blade Champion นี่ถือว่าเก่งมากนะของ Custodes เนี่ย ใครๆก็อยากได้กัน แล้วกล่องนี้ให้ Warden ห้าตัว ดีดีมาก อารารัตสามตัว อารารัตเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกเพราะว่า มันให้มาทุกกล่องเลยแต่มันใช้ได้ไม่เยอะอะเต็มที่ก็เก้าตัวอะแบบทับ Terminator ของ Custodes แล้วนะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามือใหม่กล่องนี้โคตรคุ้ม เพราะว่าให้ Custodian Guard อีกห้าตัว พูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณไม่คิดอะไรมาก คุณซื้อ ซี พี สองกล่อง ประมาณหมื่นหนึ่ง คุณได้เลย สองพัน แต้ม จริงๆ คือ Custodes never be easy to play like this easy สุด คือมัน easy จนรู้สึกว่ากูจะไปซื้อ boarding patrol ทำไมวะตอนนั้นเนี่ย ครบเลยนะ สมมติคุณซื้อนี่สองกล่องนะ ซี พี นี่สองกล่องนะ คุณได้กาสิบตัวเล่นสบายแหละ มีแนวมีแนวรับ ได้ตัว deep เป็นอารารัตหกตัว deep ไงก็ได้สองฝั่ง ได้ Warden สิบตัว ยืนยืนดาน่ายิงเข้าไปเลย และ Blade Champion สองตัว พร้อมเล่นนะบอกเลย สองพัน แต้ม ซี พี สองกล่องจบครับผม จบจริงๆ คือแบบปิดประเด็นเล่นได้เลย เหมาะมาก ผมบอกเลยว่านี่เป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วก็คราวนี้คือมันเป็นกล่อง ซี พี อ่ะ มันไม่หมดเว้ย คุณสั่งได้เรื่อยๆ ดีมากๆครับผมกล่องนี้คือ Games Workshop ไปกินอะไรมาวะ คือทุกครั้งเลยอะ Custodes แม่งคุ้มสุดทุกครั้งเลยอะไม่รู้ทำไม ไปกล่องต่อไป Ork Battleforge ครับผมอันนี้ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะว่ากล่องนี้เนี่ย คุณคิดง่ายๆเลย อยากได้ Stompa เปล่า กล่อง Stompa Stompa Boy เนี่ย ถ้าอยากได้ Stompa ซื้อไปเถอะ กล่องนี้ไม่เกิน แปดพัน หรอก Stompa หกพันสามร้อย ละที่เหลือแถม อ่ะ เอางี้นะ Stompa บวก truck อะประมาณ แปดพันถ้วน ยี่สิบ ตัว Ork ที่เหลือบวกกับ Big Mek หนึ่งตัวเนี่ยแถมหมด กล่องนี้รีวิวง่ายๆเลยครับ อยากได้ Stompa เปล่า อยากได้ซื้อไม่อยากได้ไม่ต้องซื้อ ตรงๆเลยครับ ง่ายๆมาก คิดแค่นี้พอ เพราะว่าความคุ้มของนี้คือ Stompa ถ้าคุณไม่คิดจะเล่น Stompa ข้าม อยากเล่น Stompa ซื้อ แต่นั่นแหละคุณต้องรอลุ้นตอนที่ Codex ออกว่า Stompa เก่งหรือเปล่านะครับ แอบหลอนเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น Codex phobia เนาะ Codex จะออกแล้วแบบกลัว กลัวออกมาแล้วแบบซ้ำรอย ยังไงก็ถ้าเกิดใครเจ็บปวดรวดร้าวยังไงขอเชิญมาอยู่กับเราเหล่า Dark Angel ได้นะครับ แล้วก็ถัดไป Orc ซี พี Combat Patrol ดูดีกว่ากล่องเก่าแบบร้อยเท่า ของใช้งานเต็มไปหมด คือคุณเอาแค่ไอ้ Squeakhawk Boy เนี่ย ก็ยิ้มแล้ว ถ้าใครจำงานแข่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ได้ที่ Orc ได้แชมป์ครับ Squeakhawk Boy นี่คือพระเอกไงนะครับ ปาระเบิดพวก Vehicle อะไรอะ Imperial Guard ระเบิดบึ้มอะฮะ Squeakhawk Boy เนี่ย ตัวแสบเวลาตีพวก ไอ้ Vehicle ใหญ่ๆอะครับ monster ด้วย แล้ว Beast Snagga Boy เนี่ยก็มี reroll เวลาตีพวก monster หรือ Vehicle นะครับ มี reroll hit roll คือนี่บอกเลยนะมันคือกล่อง ล่า monster กับล่าพวกหุ่นยนต์ชัดๆถ้าเกิดคุณแค้นพวกแบบ Imperial Knight แค้นแบบ Chaos Knight แค้นแบบตัวใหญ่ๆ monster ตัวเบิ่มๆรถถังกล่องนี้เลยครับ มันคือกล่องที่เราจะว้ากและล้างบางพวกเครื่องจักรทั้งหลายทำให้อารยธรรมมันกลายเป็นซากครับผม นี่คือกล่องที่ดีมากๆกับการล่า Vehicle กับ monster นะฮะ น่าซื้อ สรุปแล้วดีไหม น่า pre อะไรบ้าง ถ้ามือใหม่ มือใหม่แบบเอี่ยมๆเลยนะ กล่อง Custodes อันดับหนึ่ง ซี พี Combat Patrol อันดับหนึ่งเลย คุ้มที่สุด ถ้าไม่ pre รอก็ได้ เพราะมันกล่อง ซี พี มาเรื่อยๆ ส่วน Battleforge เนี่ย วัดที่อยากได้ชิวกับตันเปล่า รีบเปล่า ถ้าอยากได้ชิวกับตันจัด แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยชิวกับตันไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ ก็ข้ามไป เพราะว่าตัวของเจ็ตไบเนี่ย ยังลุ้นกันอยู่ว่ามันจะเก่งกี่โมง เมื่อไหร่มันจะเก่ง ผมว่า Battleforge เนี่ย อยู่ในช่วงแบบกึ่มๆอะ pre ก็ได้ไม่ pre ก็ดีอะ อยู่ที่ตัวเดียวเลย ชิวกับตัน ถ้าอยากได้ของใหม่ใช้ก่อน pre ถ้าเกิดไม่รีบ ผมเชียร์สอง ซี พี นะ ง่ายกว่าเยอะ แต่แล้วแต่คนนะฮะ อันนี้บอกตามความรู้สึกผมไม่เฉย เนี่ยกล่องเนี้ยสองกล่องพันแต้มเล่นได้เลย โคตรดี base champion สองตัวคุณ ตอนผมจะเล่นหาโคตรยาก ตอนนี้มันมันอยู่ในกล่อง ซี พี บ้าไปแล้ว อ่ะ ถัดมา ตอมป้า สรุปง่ายๆเลย อยากได้ซอมป้าซื้อไม่อยากได้ข้าม จบ easy โคตร อันนี้คือกล่องแก้แค้นครับ คุณเคยโดน Imperial Knight ย่ำยี โดน Chaos Knight ลุมกระเดินมากระทืบหรือเปล่า กล่องนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นเศษฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะแก้แค้นพวกนั้น กล่องนี้ครับผม โชว์ความเป็น Orc ให้เห็นครับ กดวางแล้ววิ่งใส่ สะใจมาก อ้อ Orc เรามีอัปเดต เรื่องของ status กัสกูด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน จะมาคู่คู่เลยคือ มันเป็น อาร์ generated อะเป็น status ของ ใครนะ ทาจันมาโรลิสของ Custodes แล้วก็กัสกูของ Orc ครับผม คลิปหน้าเจอกัน เจาะลึกแล้วอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเชียร์แล้วโดนแล้วกู ตามนั้นครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ brother.